สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม วันนี้มาที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับผม ยามเช้าๆ ครับ บ่เช้าครับ สวยแล้วครับ วันนี้ภารกิจหลายหม่องคือกันครับ มาดูว่าวันนี้มีช่างอะไรเข้ามาบ้างนะครับ อย่างที่เราบอกว่าจะมีช่างบัวครับ ช่างกระเบื้องเข้ามาช่วงนี้เข้ามากันหรือเปล่า หรือมีใครเข้ามาบ้างแล้วครับ เพราะว่าแต่ละคนผมจะวางระบบให้เขาแค่นั้นเองครับ ที่เราดีเทลเขาก็จะเข้ามาตามระบบที่เราวางเอาไว้แค่นั้นเองครับ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม สนใจสร้างบ้านโทร 063 789 9666 ครับ 063 789 9666 ครับ ฝากติดตามทางแอปสีฟ้าด้วยนะครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ช่อง TikTok ก็ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ในเช้าวันนี้ครับ มีใครมีอะไรขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวเราแวะไปดูข้างในกันครับ เมื่อวานเห็นมาบ่าวโทนครับ แล้วโพสต์ว่าแบ้ ก็มีเจ้าของแบ้คนเก่าเพิ่นครับ มาเอาไปเลี้ยงในฟาร์มใหญ่อยู่ที่เก่าครับ ก็ดีคือกันครับ มันก็จะได้ น้องเพิ่นจะมีที่แล่นเล่นครับ มีเพื่อนเล่นครับ ก็คึดฮอดครับ ใจหาย อยู่ด้วยกันมาตั้งนานครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ น้องๆ ก็ไปแล้วครับ เหลือแต่คอกเปล่าครับ ให้เฮาคิดถึงครับ แล้วก็เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งบ้านนี้ครับ มีแบ้อยู่นะครับ แต่วันนี้ไปแล้ว นี่ครับ จะมีช่างบัวเข้ามาแล้วครับ ติดตั้งบัวสำเร็จครับผม หลังจากด้านหลังก่อนเพราะมันบ่ฮ้อนครับ แม่นบ่ช่าง <laughs> ทำให้มันก็ฮ้อนหน้าฮ้อนหลังครับ แปะตรงนี้ก็มันไม่ร้อนครับ แล้วก็แปะด้านหลังก่อนครับ อันนี้บัวสำเร็จครับ ทำกรอบหน้าต่างครับ ช่างมันก็เอาบัวมาติดตั้งครับพี่น้องครับ ก็ในช่วงนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ ช่างบัวช่างกระเบื้องเข้าตามระบบที่เราเซตเอาไว้ครับ ฟ้าวเข้าครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเดี๋ยวช่างก็จะเกี่ยวข้าวมานี่ช่างหายหมดครับพี่น้องเอ๋ย จักไปทางใดหมด หลายมื้อเลยครับ แล้วก็ระบบไม่ลงตัวด้วย เพราะว่าฐานะรถเกี่ยวข้าวไว้ รถเกี่ยวข้าวเขาบ่มาตามระบบครับ มันก็เลยดูช้าๆ ครับผม สำหรับหลายคนก็มีคำถามมาหาผมว่า รู้ไหมว่าทีมหลังบ้านเพิ่นก็มีการปรับเปลี่ยนครับผม อันนี้ก็พอฮู้คร่าวๆ ครับ แต่ไม่รู้ดีเทลเบื้องลึกเบื้องหลังยังไงครับ แล้วก็ หลายๆ คนครับก็เปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ครับ เป็นนามสกุลแชนแนลไปแล้วครับ ป้านางป้าวันครับ แต่บ่าวโทนผมบ่ได้สังเกตครับผม เบื้องลึกเบื้องหลังก็บ่มีหยังครับ ผมคิดว่านะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนครับ เพื่อความเหมาะสมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม ผมก็ไม่ทราบดีเทลลึกๆ ยังไงครับ เหมือนกับหลายองค์กรนะครับผม คืออย่างของผมก็คือกันครับ เราก็มีการปรับเปลี่ยนเซตระบบของเราเรื่อยๆ ครับ อาจจะมีช่างบางช่างบางทีมครับ ได้ไปต่อไม่ได้ไปต่อก็มีครับ แล้วก็บางคนก็เราก็พัฒนาเขาให้เข้าสู่ระบบของเราได้ครับ บางคนฝีมือบ่ถึงอีหลี หมายถึงว่าช่างของผมนะครับ ก็ว่ากันไปครับ ตามระบบระเบียบครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะให้โอกาสครับ แล้วก็เซตเขาเข้าสู่ระบบเราให้ได้ครับ ก็คอยดูไปว่าทีมหลังบ้านครับจะมี <coughs> ไผอยู่ไผไปนะครับ ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้คุยกันละเอียดครับ ว่ามีใครอยู่ใครไปบ้าง หรือไปที่ไหนยังไงอะไรยังไงครับ บ่ได้คุยกันเรื่องนั้นครับ แต่ตอนนี้รู้แน่ๆ ว่าแบ้ไปแล้วครับ โอ้ คิดฮอดคือกันครับ ใจหาย ใจหาย คิดฮอดแบ้อยู่ครับ นะครับ ด้วยความน่ารักและก็ซนของเขาครับ แต่ว่าอย่างเราว่าเลยครับ คือแบบพื้นที่มันจำกัดอย่างนี้เนาะ จะให้แบ้มาอยู่นำก็บ่ได้ครับ เขาเป็นสัตว์ที่ชอบปีนชอบป่ายครับ ส่วนทีมงานหลังบ้านครับ อย่างที่บอกหลายๆ คนก็จะเห็นว่า สังเกตว่าช่องทีมหลังบ้านครับ ก็ปรับเปลี่ยนนามสกุลไปแล้วครับ เป็นอย่างอันนี้หรือเปล่าผมก็บ่รู้คือกันครับ ไม่รู้ล่วงลึกเบื้องหลัง แต่คิดว่าบางสิ่งบางอย่างครับ ก็คือปรับครับ เพื่อปรับเพื่อให้เราปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นนี่ครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ตามเจ้าของงานเพิ่นว่าครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆ ครับ อย่างระบบของผมก็ถูกปรับถูกปรุงไปเรื่อยๆ เหมือนกันนะครับ ตามยุคตามสมัยครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านเราก็ได้ปรับปรุงนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ ครับ บางโปรดักต์บางตัวก็ปรับเข้าปรับออกเหมือนกันครับ เพราะว่าถ้ามันบ่สมบูรณ์ เราต้องมีการแก้ไขเทคนิคเทคติกเหมือนกันครับ อันนี้เรื่องทีมงานหลังบ้านก็ขอให้เป็นเจ้าของงานครับ แล้วก็เจ้าของบ้านครับ กับทีมงานเพิ่นพิจารณากันเองนะครับ พวกเขาเป็นแฟนคลับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกฝ่ายเลยครับ ไม่มีอะไรจะถูกต้องและสมบูรณ์แบบเสมอไปครับ เมื่อกี้เราเบิ่งบัวแล้วครับ เดี๋ยวไปดูว่าช่างกระเบื้องเพิ่นทำอะไรอยู่นะครับ แต่ช่างกระเบื้องผมจะพยายามให้เพิ่นปูพื้นให้ได้ครับ เผื่อว่าวันที่ 1 ช่วงวันที่ 30 เอ้ย อันนี้มัน 30 31 31 ครับ เผื่อว่ามีแฟนคลับมานะครับเนาะ เพิ่นจะได้ปูสาดนอนทางในครับ จะพยายามให้เป็นแถวๆ นี้ แต่ว่าถามว่าจะสมบูรณ์ไหม ยากอยู่ครับผม เพราะว่างานก่อสร้างครับ มันก็ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานกระเบื้องใกล้ๆ ครับว่ามันเป็นอีหยังอยู่ครับ นี่ครับ ผสมปูนน่าจะฉาบ
มันมีช่างไฟบ่ หัวเห็ดบัว หัวตัวน้อยๆ นะ
เป็นฉาบห้องน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ระบบจากในมาข้างนอกครับ ห้องสองห้องนี่น่าจะทันงานอยู่ครับ แต่วันนี้มาสังเกตเอาบ่าวโทนนะ ไม่เห็นบ่าวโทนเนาะ บ่าวโทนไปไสเนาะนี่เนาะ วนมาดูช่างบัวดีกว่าว่าช่างบัวไปถึงไหนบ้างเลยครับ เราติดตั้งอะไรมาเรื่อยครับ มันนี่ช่างบัวคือหลายเติบก็น่าจะหมดหลังนี่แหละครับ แต่เพิ่นติดตั้งนี่เราก็จะติดตั้งบัวหัวเสาครับ ของงานรั้วนะครับพี่น้องครับ แล้วก็คอยติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านต่อไปครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกฝ่ายนะครับ ช่วงนี้ครับ เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพราะว่าโดนกระแสว่าบ่แลดบ่ เอิ้นว่าบ่เคี้ยวพอครับกับเพลงครับ เรียกว่าครับ คาแรคเตอร์ของใครของมันครับพี่น้องครับ ก็อย่าไปสนใจว่าการถูกวิจารณ์ในเมื่อเราเป็นคนสาธารณะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ส่วนใครจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ ถ้าเราชอบแบบนี้ของเรา เราก็ติดตามเชียร์และชมกันต่อไปครับ อย่าไปสนใจคนอื่น ผู้ใดมักแบบเคี้ยวๆ เลือดๆ ก็ให้เพิ่นไปครับ ส่วนเราชอบแบบนี้ของเรา เราก็ติดตามเชียร์กันต่อไปครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แลงๆ ครับ ถ้ามีโอกาสครับ พอมีเวลาพอก็เดี๋ยวจะกลับมารีวิวให้ดูอีกว่าช่างเขาทำถึงไหนบ้างครับ ทีมบัวครับ ทีมกระเบื้องครับ จะมีสองช่างนี้ครับเข้ามาครับช่วงนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับพี่น้องครับ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกฝ่ายครับ มีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าอะไรเป็นยังไงครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้าน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ